สวัสดีครับผมเจฟเทพทาโร่นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับแฟนๆ Deedaily ดอท คอม และ Horoworld ทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาหลายๆท่านก็อาจจะพบกับประสบการณ์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแตกต่างกันไปตามแต่ละราศีนะครับแต่สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ ผมหมอเจฟเทพทาโร่ได้ทำคำทำนายสำหรับเรื่องของการงานและการเงินไว้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เรามาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดวันที่ สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับโดยพื้นฐานดวงของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ทำอะไรว่องไวขยันนะครับแล้วก็ สมบูรณ์แบบนะเวลาทำงานเนี่ยจะจริงจังเป็นพิเศษเลยนะครับทีนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยก็ต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่เข้มข้นมากมายในเรื่องของการงานงานคุณอาจจะลำบากขึ้นเหนื่อยขึ้นนะครับหรืออาจจะมีการเดินทางเยอะแยะไปหมดเลยเป็นปีที่ทำให้คุณมีความสามารถ มากขึ้นอย่างก้าวกระโดดขึ้นมาแต่สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับคุณเนี่ยก็จะ มีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งคุณจะต้องผ่านการทดสอบในเรื่องของการงานขึ้นไปอีกระดับหนึ่งที่ยากขึ้นแต่ความเหนื่อยของคุณนั้นเนี่ยจะไม่เสียเปล่าหรอกครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วคุณจะผ่านมันไปได้และประสบความสำเร็จในทางที่คุณเลือกเดินนะครับส่วนเรื่องของการเงินนั้นก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยโดยเรื่องการเงินแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยอยู่แล้วนะฮะ แต่สำหรับในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชาวราศีเมษดูเหมือนว่าจะมีเป้าหมายในเรื่องของการเงินละแสดงว่าคุณน่ะจะร่ำรวยขึ้นนะครับและดวงดาวต่างๆก็ส่งผลทำให้คุณประหยัด มีแผนการลงทุนและทำให้คุณมีความมั่งคั่งและร่ำรวยขึ้นแน่นอน เคล็ดลับดีๆที่หมอเจฟเทพทาโร่จะแนะนำนะครับก็คือการทำบุญทั่วไปครับให้สม่ำเสมอเน้นเรื่องของการทำทานเยอะๆจะช่วยส่งผลเรื่องของการงานและการเงินให้คุณชาวราศีเมษทั้งหลายประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายและราบรื่นขึ้น เอาละครับสำหรับราศีถัดมานะครับก็คือราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภนั่นก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับชาวราศีพฤษภนะครับโดยพื้นฐานแล้วจะเป็นคนที่อดทนนะครับ อดทนมากจริงๆแล้วถ้าใครนะชมท่านคุณจะทำทำงานอย่างถวายตัวรับใช้อย่างภักดีนะครับทีนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยเมื่อปีก่อนเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงที่งานหนักนะครับปีนี้ก็ยังอยู่ในช่วงรอยต่อของงานที่หนักขึ้นไปอีกเพียงแต่ว่าจะเน้นที่ความเข้มข้นของงานรายละเอียดของเนื้องานต้องใช้ความรู้และทักษะมากขึ้นคุณอาจจะเกิดความเครียดได้คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการตรากตรำทำงานหนักทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บสิ้นปีนะครับ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า งานของคุณจะเริ่มเบาขึ้นแปลว่าทั้งปีนี้คุณจะต้องอาศัยกำลังใจมากขึ้นเลยเยอะเลยนะครับคุณอาจจะไปสวดมนต์นั่งสมาธิหรือหากิจกรรมที่ทำให้คุณมีแรงจูงใจเพิ่มเติมนะครับสำหรับการเงินนะครับผมการเงินของชาวราศีพฤษภก็ยังอยู่ในจังหวะที่ไม่ขึ้นไม่ลงทรงตัวนะครับแต่ว่าดีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเครดิตคือยังมีคนช่วยเหลือถ้าคุณอยากจะกู้ก็ยังกู้ผ่านนะครับคุณอยากจะลงทุนก็ยังลงทุนได้เพียงแต่ว่าต้องดูประมาณตนเองด้วยไม่ให้มากเกินไป สำหรับข้อแนะนำของชาวราศีพฤษภนะครับหมอเจฟเทพทาโร่อยากจะแนะนำว่าชาวราศีพฤษภจะต้องลงทุนกับความรู้ให้มากๆหน่อยนะครับในช่วงนี้เพราะว่างานของคุณนั้นจำเป็นต้องใช้ความรู้และทักษะใน ในเชิงลึกมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องพัฒนาตัวเองในสายงานของคุณนะครับเสริมสร้างเครดิตและความน่าเชื่อถือของคุณพัฒนาบุคลิกภาพของคุณพยายามเพิ่มแรงจูงใจของคุณให้คุณดูมีไฟตลอดปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้คุณก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างไม่ยากครับผม เอาละครับเรามาต่อกันที่ชาวราศีเมถุนกันนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยจะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับสำหรับพื้นฐานของชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นผู้ที่ แคล่วคล่องว่องไวช่างพูดช่างเจรจานะครับพูดจาน่าฟังมากเหมาะกับการทำงานค้าขายเป็นที่สุดนะครับผมทีนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดวงการงานของชาวราศีเมถุนเนี่ยกำลังขึ้นสู่ ในช่วงที่เป็นขาขึ้นอย่างอย่างมากนะครับมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งขยับขยายมีกิจการเพิ่มเติม ขยับขยายในส่วนที่ที่เป็นกำไรและเงินทุนเพิ่มเติมมากๆจะทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับการเข้าเป็นหุ้นส่วนผู้คู่สัญญา กับคนมากมายและก็มี connection ที่ดีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะตักตวงประสบการณ์และก็กอบโกยความสำเร็จให้มากที่สุดสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ สำหรับเรื่องของการเงินชาวราศีเมถุนนะครับ ก็ขยับขยายขึ้นเช่นกันในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเป็นขาขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าหมอเจฟเทพทาโร่ก็อยากจะให้ท่านเนี่ย ระวังตัวเองนิดนึงในเรื่องของการไว้ใจคนอื่นแล้วก็เนื่องจากเป็นปีทองนะก็ควรจะกอบโกยนะครับแล้วก็ตั้งใจคิดใหญ่ทำใหญ่ไว้นะแล้วก็จะทำให้ รอบคอบสักนิดนึงนะครับแล้วก็จะทำให้ไม่เครียดแล้วก็ประสบความสำเร็จไปอีกปีหนึ่งของท่านเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมนะครับจะเป็นชาวราศีกรกฎ ในปีที่ผ่านมานะครับชาวราศีกรกฎได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมาเยอะแยะแล้วด้วยด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับชอบบริการแล้วก็ดูแลเอาใจใส่หากคุณเป็นพนักงานหรือทำการค้าขายคุณก็จะดูแลลูกค้าของคุณหรือทีมงานของคุณเป็นอย่างดี ทำให้ทุก ทุกคนที่เป็นชาวราศีกรกฎในตอนนี้นะครับการงานล้นมือนะครับแล้วก็กำลังเติบโตแต่ว่าเนื่องจากสิ่งต่างๆมันดำเนินไปอย่างเป็นสเต็ปค่อยเป็นค่อยไปคุณอาจจะท้อแท้ได้นะครับหมอเจฟเทพทาโร่ก็อยากจะแนะนำว่า ให้คุณรักษากำลังใจตั้งแต่แรกไว้นะครับว่าคุณมาทำงานนี้เพราะอะไรคุณลงทุนเพราะอะไรเพื่อเลี้ยงใจตัวเองครับผมจะได้มีแรงทำไปเรื่อยๆจนประสบความสำเร็จหมอเจฟเทพทาโร่ก็ยังการันตีได้ว่า ครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การงานของคุณธุรกิจการค้าของคุณจะเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยก็คือจะเห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าเติบโตสำหรับเรื่องการเงินนะครับชาวราศีกรกฎ อยู่ในช่วงที่ การเงินสะพัดมีสภาพคล่องสูงมากเลย มีการเงินเหลือเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเริ่มคิดเรื่องสะสมละ ออมเงินนะครับซื้อประกันชีวิตหรือว่าซื้อทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของคุณมีโอกาสซื้อขายที่ดินได้รับลาภก้อนใหญ่ขึ้นมาทำให้คุณมีฐานะที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็ให้ระวังว่าจะใช้จ่ายเกินตัวครับผม สำหรับคำแนะนำก็คือเอ่อเป็นเรื่องของกำลังใจตัวเองล้วนๆนะครับสวดมนต์ไหว้พระปล่อยวางบ้างนะครับถ้าสมมติเครียดคุณก็อาจจะ ออกไปเที่ยวได้นะครับเพื่อให้คุณมีพลังชีวิตที่เต็มที่ชาร์จแบตสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาเริ่มงานใหม่ของคุณ เท่านี้เองก็จะทำให้คุณผ่านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ แบบที่สบายใจและก็ เป็นบวกขึ้นด้วยนะครับผมต่อไปนะครับราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์นะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนนะครับชาวราศีสิงห์เป็นชาวราศีที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีมีไฟแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากที่สุดราศีหนึ่งเลย ชาวราศีสิงห์เนี่ยเวลาทำงานอะไรต่างๆต้องเป็นที่หนึ่งนะครับต้องเฉิดฉายต้องเกิดเพราะฉะนั้นคุณจะมีไฟมากเลยนะครับแล้วก็คุณจะมีภาวะผู้นำโดยธรรมชาติทำอะไรก็เด่น ในปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชาวราศีสิงห์เนี่ยอยู่ในช่วงที่เหมือนคนป่วยนะครับแต่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาคุณหายแล้วหายป่วยแล้วตอนนี้คุณ เริ่มหายเป็นปกติชีวิตเริ่มสดใสอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะเริ่มงานใหม่นะครับเริ่มสิ่งใหม่ๆให้ชีวิตเริ่มต้นใหม่กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักครอบครัวอะไรก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ทุกเรื่องแล้วมันจะดีมากๆไปอีกหลายปีในขณะเดียวกันที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วล่ะครับว่าคุณจะต้องตั้งใจกับสิ่งที่คุณทำ คุณจะต้องเอาจริงกับมันสักทีหนึ่งบางท่านอายุถึงคราวถึงเกณฑ์ที่จะต้องรับผิดชอบอะไรมากขึ้นขอให้มั่นใจในตัวเองครับว่าคุณจะทำได้สำหรับการเงินนะครับผม ในปีที่แล้วรายจ่ายคุณเยอะเหลือเกินนะแล้วก็มีหนี้สินมากมายแต่ในปีนี้ช่วงครึ่งปีแรกคุณอาจจะฝืดไปนิดนึงแต่ว่าในตั้งแต่ครึ่งปีหลังไปคุณจะมั่นคงขึ้นคุณจะจัดการรายจ่ายของคุณได้ คุณอาจจะมีหนี้บ้างก่อหนี้อะไรได้บ้างเล็กน้อยนะครับที่ไม่เกินตัวจนเกินไปทีนี้หมอเจฟจะแนะนำว่าชาวราศีสิงห์การเงินยังติดอยู่นิดนึงแนะนำให้ทำทานครับผมทำทานเพื่อเสริมดวงการเงินจะเป็นอะไรก็ได้ครับใส่บาตรก็ได้บริจาคทานก็ได้หรือว่าจะ ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากได้ทุกอย่างเลยถือว่าเป็นความดีหมดเพื่อให้ส่งผลเรื่องของการงานการเงินแล้วก็การเมตตาอุปถัมภ์จากผู้ร่วมงานของคุณทำให้คุณมีทั้งงานทั้งเงินตลอดปีครับผม เอามาต่ออีกราศีนะครับได้แก่ราศีกันราศีกันคือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกันยายนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมครับผมราศีกันเป็นราศีที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่อนข้างจะเจอหนักสักนิดนึงนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าพระราหูนะครับยำดวงของคุณอยู่ยำเนี่ยคือเจอทุกอย่างเลยป่วยกายป่วยงานและก็ป่วยเงินป่วยใจอีกต่างหากนะครับ คุณอาจจะเจอหนักมาทั้งปีละบางท่าน ก็เรียกว่าล้มกันไปเลยทีเดียวแต่ว่ากำลังใจของท่านจะเริ่มมาแล้วนะครับเพราะว่าในวันที่สิบหกมกราคมปีหน้า นะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าพระราหูที่ทำร้ายคุณอยู่เนี่ยท่านจะย้ายไปแล้ว ออกจากราศีกันไปแล้ว เมื่อย้ายไปปุ๊บจะทำให้ราศีกันนะครับหรือชาวราศีกันทุกคน แจ่มใสขึ้นนะครับเหมือนฟ้าหลังฝนเลยนะครับก็เป็นโอกาส ที่คุณน่ะจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเช่นกันหรือเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดมาก่อนนะครับแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการงานการเงินในปีที่ถัดไปนี้ไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอกครับที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเอง สำหรับการเงินของชาวราศีกันนะครับ ปีที่แล้วก็เจอหนักมากนะครับส่วนใหญ่แล้วจะโดนโกงนะครับเท่าที่หมอเจฟเจอมาจะโดนหักหลังนะครับหรือว่า ปิดตัวลงไปหลายๆอย่าง แต่ในปีหน้านี้คุณได้ประสบการณ์ที่ไม่ไม่ดีมาแล้วนะครับก็เป็นโอกาสที่จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกิจการของตัวเองหรือปรับปรุงวิธีการใช้เงินของตัวเองทำให้คุณระมัดระวังมากขึ้นมีระเบียบมากขึ้นนะครับรู้จักออมมากขึ้นรู้จักการลงทุนมากขึ้นคุณอาจจะไปศึกษาหาความรู้มามากมายเพื่อให้คุณรวยขึ้น ปีหน้านี่แหละครับจะได้ใช้ความรู้นั้น ผมก็ยังบอกแนะนำได้อีกว่าชาวราศีกันยังอยู่ในช่วงนี้ ที่ยังไม่ดีนักเพราะฉะนั้น ทั้งทานการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนายังจำเป็นสำหรับชาวราศีกันเป็นพิเศษนะครับสร้างกรรมดีอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ กรรมชั่วมาแทรกได้ทันเท่านี้เองนะครับคุณก็จะสามารถผ่านปีที่เป็นอุปสรรคไปได้และปีหน้าจะได้ตั้งต้นใหม่อย่างมั่นคงครับ สำหรับราศีต่อไปนะครับถือว่าติดอันดับ top five ของดวงดีเลยนะครับประจำปีนี้ได้แก่ราศีตุลนะครับผมราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกตุลาคมถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนครับ ชาวราศีตุลนะครับผมย้อนไปเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนคุณเจอหนักมากนะครับหลายๆเรื่องชีวิตพลิกกันเลยทีเดียวและคุณก็บอบช้ำมาต่อเนื่องอีก สองถึงสาม ปีจนถึงเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับคุณเริ่มดีขึ้นนะครับการงานของคุณเริ่มชัดเจนว่าจะเอาทางไหนจะไปทางไหนคุณเริ่มหาตัวเองเจอละชาวราศีตุลโดยพื้นฐานนะครับเป็นคนทำงานตามอารมณ์นะฮะแล้วก็ชอบมีชีวิตที่หรูหรามีไลฟ์สไตล์น่าอิจฉาอะไรอย่างนี้นะครับ จะทำให้คุณเนี่ย มีอิสระในการคิดในการทำงานหรือการใช้ชีวิตของคุณคุณจะไม่ค่อย ไม่ค่อยตามกฎระเบียบสักเท่าไหร่นะครับนั่นเป็นเหตุที่ว่าคุณเอาแต่ใจมากไปทำให้ปีก่อนๆของคุณไม่ค่อยดีนักแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้คุณจะมีระเบียบมากขึ้นครับคุณจะรับผิดชอบมากขึ้นคุณจะพิสูจน์ตัวเองให้คนรอบข้างเห็นได้ว่าคุณเองนั้นก็เป็นผู้ใหญ่แล้วโตขึ้นแล้วคุณเลิกทำตัวแบบเด็กๆทำตามใจตัวเองแล้วนะครับการงานของคุณจะดีมากเลยครับต้องเสริมบุคลิกภาพด่วนนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะนะครับแล้วก็จะทำให้มีภาพประทับใจทำให้การงานของคุณดีขึ้นโดยใช้หน้าตาบุคลิกภาพรูปร่างของคุณนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินราศีตุลอยู่ในลำดับที่ เป็นขาขึ้นมากๆเลยนะครับเรื่องของการเงินเขาเรียกว่าได้เงินก้อนตั้งตัวกันไปเลยทีเดียวขอให้คุณตั้งใจทำงานของคุณนะครับรับรองว่าเงินจะตามมาอย่างแน่นอนคุณอาจจะได้เงินช้าแต่คุณจะได้เรื่อยๆแล้วมันก็ทบกันไปเรื่อยๆเหมือนดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยหมอเจฟก็อยากจะแนะนำว่าชาวราศีตุลนะครับ ก็ให้ประหยัดลงนิดนึงนะอย่าฟุ้งเฟ้อนะครับบอกตัวเองด้วยเหมือนกันนะฮะเพื่อไม่ให้ใช้เงินเกินตัวแล้วมันก็จะล้มเหมือนที่เคยผ่านมาอีกเป็นช่วงที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขตัวเองค่อนข้างเยอะ รับรองว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้คุณจะร่ำรวยขึ้นเป็นคนแนวหน้าไปเลยครับผม ครับสำหรับราศีต่อไปได้แก่ราศีพิจิกนะครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมครับ ชาวราศีพิจิกนะครับผมมีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ก็คล้ายๆชาวราศีเมษครับกล้าขยันแต่ชาวราศีพิจิกจะใจเย็นกว่านะครับผม จะดู ล้ำลึกกว่านะครับเงียบขรึมกว่าเยอะเลยนะครับโดยพื้นฐานด้วยดวงชะตาแบบนี้ทำให้ชาวราศีพิจิก มีเป็นจอมโปรเจกต์ครับผมคิดโครงการใหญ่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ชาวราศีพิจิก คิดการใหญ่ครับผมและก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จด้วยเหมือนกันถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่องและไม่ถอดใจไปก่อน สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ย แนะนำว่า ให้ตั้งใจนะครับผม ให้ผ่อนคลายไปพร้อมๆกันมันไม่มีทุกอย่างหรอกครับที่จะสมหวังไปทุกเรื่อง นะครับแต่ข้อดีของชาวพิจิกในปีหน้านี้ก็คือเรื่องการเงินครับผม ของคุณแม้จะเหนื่อยเท่าไหร่แต่ก็คุ้มค่าครับเพราะว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นมีโอกาสได้ทรัพย์สินใหญ่มากมายนะครับเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินนะครับหรือเป็นเงินก้อนอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้รับเพิ่มมา แต่คุณอาจจะต้องเสียไปก็คือเป็นการบริหารจัดการเป็นเงินหมุนเป็นสภาพคล่องถ้าคุณรู้จักบริการบริหารจัดการได้ดีคุณก็จะมีกำไรครับผมตรงนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวเลยขอให้สู้ต่อไปนะครับ เนื่องจากมีดาวเหนื่อยยากกดทับอยู่ทำให้ชาวพิจิกมีความเครียดครับผม แนะนำนั่งสมาธิสวดมนต์ครับทำให้ใจผ่อนคลายปลงสบายโล่งและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะ สามารถก้าวผ่านไปได้นะครับผมรับรองว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะดีขึ้นและจะดีขึ้นอีกในปีถัดๆไป หกศูนย์หกหนึ่ง ความเหนื่อยของคุณไม่เสียเปล่าแน่นอนครับ ต่อไปก็คือราศีธนูครับชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับโดยบุคลิกของเขาแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่เจ้าปัญญาครับผมแล้วก็มีไฟนะครับแต่ว่าจะคิดเยอะไปสักนิดนึงกล้ากล้ากลัวกลัวไม่ค่อยตัดสินใจนะครับทีนี้ในปีที่ผ่านมานะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณเจอหนักเหมือนกันครับผมราศีธนูคุณบางคนอาจจะป่วยครับบางคนอาจจะงานไม่ก้าวหน้าเลย แต่ปีหน้าไม่ใช่อย่างเดิมแล้วนะครับจะเปลี่ยนไปเยอะเลยคือคุณสามารถ ใช้ความสามารถของคุณเติบโตในหน้าที่การงานได้แต่คุณอย่าเพิ่งหวังเรื่องเงินนะครับ ใช้ความสามารถไปก่อนแจ้งเกิดไปก่อนทำให้ คนเห็นก่อนว่าคุณมีความสามารถยังไง แล้วหลังจากนั้นการเงินจะตามติดมาทีหลังนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานประจำครับผม ก็อาจจะต้องอดทนนะครับผมงานหนักเงินน้อยไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนรายจ่ายกับรายรับของคุณพอๆกันแต่ความก้าวหน้าของคุณมีเพราะฉะนั้นต้องเต็มที่ครับผมโดยเฉพาะงานขายครับ ขายไปให้เยอะที่สุดนะครับและผลจะออกเองไม่ต้องกลัวครับผม สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนะครับธุรกิจของคุณเติบโตขึ้นค่อยเป็นค่อยไปมากเลยการเงินของคุณก็มีสภาพคล่องพอสมควร แต่ถ้าหากคิดจะลงทุนนะครับถ้าคุณมีแผนการในระยะยาว คุณสามารถทำได้แต่ถ้าคุณคิดว่าลงทุนปุ๊บจะคุณจะเอาเงินทุนเนี่ยคืนภายในสามเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งหมอเจฟขอแนะนำว่าควรชะลอไว้ก่อนครับเพราะว่าดาวการเงินของคุณยังโคจรอยู่ในที่ที่ไม่ ไม่เอื้ออำนวยนักทำให้เงินของคุณจมได้นะครับ หมอเจฟอยากจะแนะนำว่าการเงินของคุณไม่คล่องแบบนี้นะครับ น่าจะลองเสริมดวงสักนิดหนึ่งนะครับด้วยการ ใส่บาตรครับผมการตักบาตรทำสังฆทานสดพระท่านได้ใช้ประโยชน์ และก็ให้พรทันทีเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อานิสงส์ผลบุญส่งได้ทันเวลาบางทีคุณจะติดขัดอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องพวกนี้นะครับชาวราศีธนูก็ลองไปปฏิบัติกันดูเผื่อจะทำให้จากร้ายกลายเป็นดีจากดีน้อยๆก็เป็นดีมากๆได้ครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม เอาละครับมาต่อกันที่ราศีมังกรครับผมชาวราศีมังกรนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบ หกมกราคมถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ครับผม ชาวราศีมังกรครับเป็นเป็นบุคคลที่ มีบุคลิกที่ มีชอบใช้ความคิดนะครับผมขยันสู้นะครับเก็บความรู้สึกเก่งมากความลับไม่แพร่งพรายแน่นอนถ้าเก็บไว้กับคุณนะครับแต่คุณเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับคุณจะอยู่ในท่าม ท่ามกลางสังคมที่ค่อนข้างร้ายกาจนะครับผมผมใช้คำว่าร้ายกาจเลยนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมีผลกับดวงชะตาของคุณคนรอบข้างคุณเนี่ยครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติ รอบคอบให้มากแล้วก็แยกแยะให้ได้ว่าควรเชื่อใครใครควรคบใครไม่ควรคบใครควรจะอยู่ให้ห่างไว้นะครับ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีของคุณโคจรเข้าเรือนมรณะอย่างนี้นะครับจะทำให้คนรอบข้างของคุณอาจจะนำปัญหามาให้บางคนดีบางคนไม่ดี อ่านไม่ออกเลยครับผมเพราะฉะนั้นจะต้อง สันโดษหน่อยนะครับเก็บตัวบ้างไม่ไปกับคนนั้นมากเกินไปไม่ไปกับคนนี้มากเกินไปรวมทั้งการใช้สื่อออนไลน์ต่างๆโซเชียลมีเดียทั้งหลายต้องระมัดระวังในการโพสต์ด้วยนะครับผมไม่งั้นอาจจะโดนผลของมันเล่นงานเอาได้นะครับ สำหรับการงานของคุณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชาวราศีมังกรครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องการงานครับแต่มีปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานและคู่ค้าของคุณซึ่งอาจเขาอาจจะคิดไม่ดีก็ได้ให้ระวังไว้นะครับทำกิจการการงานต่างๆขอให้มีหลักฐานที่ชัดเจนมีเอกสารเป็นหนังสือได้ยิ่งดีนะครับตกลงผลประโยชน์กันให้ชัดเจนเพื่อป้องกันการ เข้าใจผิดแล้วก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาถ้าหากมีคดีความชาวราศีมังกรจะต้องสู้สุดใจนะครับผมเพราะว่า เป็นดวงที่ อาจจะเกิดคดีความได้ง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับการเงินไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมนอกจากจะอาจจะถูกหลอกถูกโกงบ้างถ้าคุณประมาทอย่างนี้ หมอเจฟก็เลยจะแนะนำว่าคุณจะต้อง เพิ่มสติสักนิดนึงเช่นการนั่งสมาธิครับผมการสวดมนต์หรือว่าการแผ่เมตตาช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีอยู่รอบข้างเราเนี่ยกลับกลายเป็นดีได้นะครับจากมิตรเป็นศัตรูได้แล้วคุณจะได้ประสบการณ์เรื่องของการรู้เท่าทันตัวเองและผู้อื่นได้ด้วยประสบการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะสอนคุณไปตลอดชีวิตนะครับว่า คบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อครับผม ครับราศีถัดไปนะครับราศีกุมครับผมซึ่งเป็นราศีที่ติดอันดับอยู่ใน ราศีที่ดวงดีของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ชาวราศีกุมได้แก่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมครับ ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับจะโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของ คนรู้จักนะครับเพื่อนฝูง connection มากมายนะครับคุณเป็นคนที่เข้าหาได้ทุกเพศทุกวัยทุกงานสาขาอาชีพบุคลิกลื่นไหลมืออาชีพมากนะครับเพราะฉะนั้น คุณที่ ที่ทำงานอะไรก็ตามนะฮะอยู่ในสายของพระราหูนะครับได้แก่ธุรกิจบันเทิงนะครับออนไลน์ค้าขายหรือการต่างประเทศผู้ที่ใช้ภาษาต่างประเทศในการทำงานรวมถึงผู้ที่ทำงานเป็นกะทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานบริการงานโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่งานสนามบินนะครับ ปีนี้จะเป็นปีทองของพวกท่านเลยนะครับ ทำให้ท่านมีอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับเมื่อเราอารมณ์ดีเราก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสครับกินอร่อยนะครับทำงานด้วยความสุขจนออกมาให้ผู้อื่นเห็นเลยว่าคุณทำงานด้วยใจจริงๆนะครับผมด้วยความที่ว่าดวงคุณดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับคุณก็จะได้มีโอกาสเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับใครที่ขายทำงานขายนะครับก็จะมีโอกาสทำเป้าทำยอดได้แล้วก็ได้ไปเที่ยวนะครับได้รับการประกาศ เกียรติคุณได้รางวัลนะครับบางคนหางานก็จะได้งานถ้าใครมีโอกาสไปต่างประเทศนะครับหมอเจฟเทพทาโร่แนะนำว่าคุณไปเถอะครับคุณเหมาะสมกับงานนั้นที่สุด ไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานหรือไปแต่งงานก็ได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับชาวราศีกุม สำหรับเรื่องการเงินครับชาวราศีกุมเนี่ย เวลาเขาได้เงินเนี่ยนะครับเขาจะได้เยอะมาก แต่เสียเสียมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีวินัยให้มากนะครับเงินของชาวราศีกุมเนี่ย จะได้เป็นเงินก้อนครับผม และมันจะอยู่กับคุณไม่ค่อยนานเพราะว่าคุณมักมีนิสัยที่ ใจใหญ่ครับผมเลี้ยงเพื่อนนะครับแล้วก็ ใช้เงินมือเติบมากเลยมันจะทำให้เงินก้อนของคุณหายไปในชั่วข้ามคืนได้ที่สำคัญนะครับเรื่องของการพนันการเสี่ยงขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผม โดยรวมๆแล้วชาวราศีกุมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นขาขึ้นครับแต่ขอให้ขึ้นอย่างมีสตินะครับผม หมอเจฟเทพทาโร่อยากจะแนะนำชาวราศีกุมว่า จะต้องมีสติให้มากแล้วก็ รู้จักพอดีครับอะไรที่มันเกินไปก็ไม่ต้องสังคมมากเกินไปก็ไม่ดีครับผมควรจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวไว้บ้างเพื่อให้ขาขึ้นของคุณเป็นขาขึ้นที่มั่นคงและยั่งยืนครับผมก็ขอให้ชาวราศีกุมมีความสุขตลอดปีครับ เอาละครับผมมาปิดท้ายกันด้วยราศีสุดท้ายของจากราศีนะครับได้แก่ราศีมีนครับผม ราศีมีนนะครับก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนสงกรานต์ของเรานี่เองนะครับ ถือว่าเป็นราศีสุดท้ายเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นราศีสุดท้าย ชาวราศีมีนมักมีบุคลิกที่สันโดษมีโลกส่วนตัวสูงนะครับ เจ้าปัญญานะครับ มีมีธาตุประจำตัวคือธาตุน้ำเป็นธาตุน้ำลำธารที่ไหลเย็นมากเลย คุณมีความใจเย็น และคุณก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หวังดีต่อโลกมนุษย์นะครับ เหมือนนักบวชเหมือนพระ เหมือนคุณครูอะไรแบบนี้ เป็นคุณหมอนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ย ในข้อด้อยของเขาก็คือความใจดีที่มากเกินไปจนทำให้คนอื่นเอาเปรียบ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เช่นกันครับผม เนื่องด้วยที่ว่าดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคุณนะครับ โคจรอยู่ในเรือนอริ คำว่าอรินั้นก็หมายถึงว่าคุณมีอุปสรรคในชีวิตนะครับ คุณกำลังถูกกลั่นแกล้งบ้าง คุณกำลังป่วยบ้าง คุณรู้สึกไม่คล่องตัวไม่เป็นตัวของตัวเองหลายๆอย่าง ในสภาวะแบบนี้ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านต้องอดทนนะครับผม ทำใจต่อการเปลี่ยนแปลง ปลงมันเสียว่าชีวิตมันไม่เป็นอะไรอย่างที่เราต้องการเสมอ ถ้าเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ คุณก็จะแกร่งขึ้นอีกปีหนึ่ง ในขณะที่ดาวการเงินของคุณนะครับ โคจรในที่ที่ไม่แย่นัก เพราะฉะนั้นแม้คุณจะอึดอัด คุณจะลำบาก คุณจะเหนื่อย คุณจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่การเงินของคุณไม่มีปัญหา คุณยังมีกินมีใช้นะครับ เพียงแต่ว่าหมอเจฟอยากจะแนะนำว่า ถ้าจะต้องลงทุนเยอะๆนะครับ ขอขอให้ชะลอไปก่อนเหมือนกัน เพราะว่าอรินะครับ มันจะเสียก่อนแล้วได้ทีหลัง หมอเจฟไม่อยากให้ทุกคนเสียก่อนนะครับ ถ้าเสียก็ไม่อยากให้เสียมากจนเกินไป ขอให้พ้นปี ห้าเก้า นี้ไป แล้วค่อยคิดกันใหม่อีกที ปีนี้ขอให้กินน้อยใช้น้อยสงบสตินะครับ พูดน้อยๆนะครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นในแบบของมัน คำว่าอริก็เหมือนหน้าฝนครับผม แต่ฝนไม่ได้ตกทุกวัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเครียดจนเกินไป พอหมอเจพูดแบบนี้ราศีมีนนะครับ เจอหลายอย่างเลย คุณอาจจะใจแป้วไปแล้วก็ได้นะครับ ว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีมาตั้งนานแล้ว ก็อย่าเพิ่งคิดมากครับผม มันเป็นหน้าฝนอย่างที่บอกไม่ได้ตกทุกวันนะครับ ทีนี้ชาวราศีมีนเนื่องจากเป็นราศีที่เข้าถึงสมาธิและบรรลุธรรมได้ง่าย อ้าว ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ คุณลองนั่งสมาธิ คุณลองสวดมนต์ดู คุณจะมีความสงบ นิ่ง ดิ่งลึกนะครับผม เป็นการต่อยอดบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ จะทำให้คุณสามารถผ่านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปีถัดไปได้ อย่างไม่น่าเชื่อ อะไรที่ไม่ดีก็จะดีขึ้นถ้าคุณทำ ดาวเสียปล่อยเขาเสียไปครับ แต่คุณอย่าเสียนะครับ ยังไงก็ตามนะฮะ หมอเจฟขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนทุกท่าน ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยครับผม เอาละครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนายเรื่องของการงานและการเงินประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ของชาวราศีทั้ง สิบสอง ราศีนะครับก็รับชมกันไปอย่างจุใจกันเลยนะครับอย่างละเอียดยิบ จะเห็นได้ว่าทั้ง สิบสอง ราศีก็มีขึ้นและมีลงต่างกันไปนะครับ แต่สิ่งที่อยู่เหนือดวงชะตาเหล่านั้นก็คือ สองมือของเรานะครับและก็สติปัญญาความขยันหมั่นเพียรและมุ่งมั่น สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้ทุกท่านทั้ง สิบสอง ราศีชนะดวงของตัวเองได้นะครับ หลังจากนี้นะครับผม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้หมอเจฟเทพทาโร่นะครับขอให้ทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีเงินทองมั่งมีเต็มกระเป๋าขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ